สวัสดีค่ะ ไปไหนไม่ได้ก็อยู่บ้านตัวเองนี่แหละเนาะ ฝนตกนะคะ รินปรอยๆ เนาะ นี่เห็นดอกอัญชันไหมคะ ดอกอัญชันเพราะเขาดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจับลงมาให้ดูนะคะ ดอกไม้เพื่อสุขภาพนะคะ อุ๊ย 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 หลุดมือ ดอกไม้เพื่อสุขภาพนะคะ ของเรามีเยอะนะคะ เป็นพุ่มใหญ่เลยเนาะค่ะ ดอกไม้เพื่อสุขภาพนะคะ ไปค้นหาในแหล่งความรู้ได้นะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายมนุษย์ ทั้งใบ ทั้งราก ทั้งดอกนะคะ เนาะ สำหรับดอกอัญชันนะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อจิตใจเนาะค่ะ <laughs> รุ่นแรกเพิ่นเป็นที่โรยแล้วนี่นะคะ เป็นเมล็ดนะคะ เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ อันนี้ชุดที่สองนะคะ ขึ้นมาเนาะ เขาก็เลยเป็นไม่เยอะนะคะ ชุดที่สองเนาะ ชุดแรกนี่ก็คือเป็นเมล็ดแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็เขาสิออกต้นไม้นำรากเพิ่นเนาะค่ะ นะคะ เป็นสายๆ นะคะ ขยายพันธุ์ได้ทั้งสองทางเลยค่ะ แบบเมล็ดนะคะ แบบต้นก็ได้นะคะ เพิ่นสิออกแตกยอดต่อๆ ไปเหมือนต้นหอมเฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้กระเจียวเรานะคะ สูงยาวเลยใช่ไหมคะ สูงนะคะ นี่ อันนี้กล้วยไม้ดินนะคะ ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ดอกสวยมากนะคะ เฮามาวางไว้ซื่อ เฮายังไม่ได้ปลูกเพิ่นนะคะ วางไว้เฉยๆ นะคะ รากเขาก็เลย เห็นไหมคะ วางไว้เฉยๆ เนาะ ยังไม่มีที่ปลูกนะคะ หาที่ไหนไม่ได้ เราก็หาแถวบ้านเรานี่แหละค่ะ <laughs> สวยไหมคะ คนอื่นว่าบ่สวย แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจของเรานะคะ เนาะค่ะ อันนี้ถืกน้องไก่เพิ่นมาเคลียร์เล่นอีกไหมเด้อค่ะ หักหมดเลยนะคะ ถามว่าเสียใจไหม เสียใจอยู่ แต่ว่าเฮาบ่หาความปลอดภัยให้เพิ่นเนาะค่ะ เฮาต้องเอาสแลนมากั้งบ่ให้ไก่เข้าได้เนาะค่ะ นี่คงจะเป็นนาคราชนะคะ เนาะ นาคราชนะคะ <laughs> ขบุบขบับคุบิบ อันนี้นางรากแผงนะคะ นางรากแผง บ่ป้ายนั่นเองนะคะ ลืมป้ายเนาะค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ สวนสานิตบอนสีนะคะ ลูกไม้เรามีเยอะนะคะ ลูกไม้นี่หน้าสิบ่นิ่งนะคะ เพราะเพิ่นเกิดจากเมล็ดเองนั่นเองนะคะ ลูกไม้เราก็มีเยอะนะคะ เราเอาสีที่เฮามักเด้อค่ะ อันนี้ไก่ก็มาทำลายร่างกาย เฮ็ดเพิ่นล้มลงนะคะ เฮาเพิ่งมาเอาขึ้นเนาะ ชายชลของเรานั่นเอง เห็นไหม ป้ายเจ็บๆ ลึกๆ เลยนะคะ เห็นไหม เนาะ สุดยอดเลยเนาะค่ะ นี่ก็ปีกกินนรีนะคะ ดูดิน ดูดินของเรานะคะ ฝนตกบ่เกินสองครั้งนะคะ ดินจะหมดเลยเนาะ ดินในกระถางจะหมดเลย เดี๋ยวเราต้องดูแลต่อไปนะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นไม้เก่านะคะ มีชื่ออยู่นะคะ แต่เฮาจำบ่ได้เนาะ ฮอยไก่เข้ามาเด้อค่ะ หักหมดเลยนะคะ อันนี้พันดาวนะคะ อันนี้อะไรจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้นะคะ อันนี้ณนนท์ลืมป้ายนะคะ เนาะ ลืมป้ายเนาะค่ะ นี่เราก็จำไม่ได้นะคะ ใช่องค์หญิงอันบ่ป้ายบ่ค่ะ เฮาจำบ่ได้เนาะ เหมือนองค์หญิงนะคะ ที่ไม่ป้ายนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ที่เพิ่นบ่ป้ายเนาะ เงินเฮาหน่อย เฮาก็ไปเลือกเอาอันที่รุ่นนะคะ รุ่นป้ายเนาะ เฮาก็เลยได้อันที่บ่ป้ายมานั่นเองนะคะ หน้าบ่ให้แต่ใจรักนะคะ อันนี้สงสัยเป็นฮองเฮาหรือนาคราชเนาะ สะดือ จำไม่ได้เลยนะคะ ฮองเฮานะคะ อันนี้ สะดือเป็นขาวๆ นั่นค่ะ ไม่ใช่สะดือนะ สะโพกนะคะ สะดือต้องตรงยุคตรงก้านใบเพิ่นนี่เนาะ มันก็เว้ามั่วเนาะค่ะ <laughs> ใบแบบนี้เราก็ชอบนะคะ เนาะ เพิ่นเป็นไม้บ่มีชื่อนะคะ อันนี้สงสัยลูกทาสนะคะ เฮาจำบ่ได้เนาะ ได้แต่สงสัยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิเติมดินให้เพิ่นนะคะ อันนี้ยังไม่เกิดเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ ชื่อสุรเสนนะคะ มีอะไรนะ มีหูใต้ใบด้วยนะคะ มีหูใต้ใบด้วยนะคะ ตอนเฮาเบิ่งสุรเสนอยู่นั่นเนาะค่ะ เฮาได้กลิ่นหม้อข้าวเฮาไหม้ไฟอีกไหมเนาะค่ะ เฮาบ่ได้ใส่น้ำในหม้อนึ่งนั่นเองนะคะ เกิดความผิดพลาดอีกไหมแล้วนะคะ เป็นอีหยังคือเป็นแต่จังซี่เนาะค่ะเนาะ สิเป็นยูทูบบ้าอีหลีติเนาะ แม่นบ่ หูใต้ใบนะคะ <laughs> เป็นอีหยังค่อยเป็น แต่ลืมใส่น้ำหม้อข้าวเนาะ อันนี้ทรงใบก็สวยนะคะ เฮากำลังทำความรู้สึกอยู่เนาะค่ะ นี่ก็สวยนะคะ เบิ่งเฮาที่เฮาบ่ได้ดูแลเพิ่นเด้อค่ะ ต้นหญ้าขึ้นเนาะค่ะ อันนี้จำไม่ได้นะคะ เป็นบอนที่เอฟมาจากภาคใต้นะคะ จำบ่ได้เนาะค่ะ แต่เราชอบโทนสีแบบนี้นะคะ <laughs> สีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ นี่พืชสมุนไพรเรานะคะ เรามีเยอะนะคะ อยู่ในป่าผักหวานก็มีนะคะ ผู้ใดต้องการอยากได้จำนวนก็ติดต่อเราได้นะคะ กระชายเราก็ปลูกเยอะนะคะ อันนี้กระชายเหลืองนะคะ อันนี้กระชายดำนะคะ เบิ่งทรงใบจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้กระชายดำนะคะ สำหรับบำรุงร่างกายนะคะ ใครอยากได้ก็บอกนะคะ จะเอาใส่กระถางให้นะคะ กระชายดำเนาะค่ะเนาะ กระชายดำนี่สิเตี้ยนะคะ กระชายเหลืองจะสูงนะคะ ต้นเพิ่นเนาะค่ะ จากสมุนไพรก็มาหาดอกไม้ <laughs> จาก ไม่รู้จะเอาอะไรนะคะ ต้องเอาที่ใกล้ๆ ตัวไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สีงามบ่คะ งามเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นโทนสีไหมคะ ลูกไม้เราใบใหญ่นะคะ แข็งแรงนะคะ พอเราออกจากตู้อบเท่านั้นเลยค่ะ ยุบหมดเลยนะคะ มาเจออากาศหนาวอีกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเจอหน้าฝนแบบนี้ต้องมีสแลนหรือผ้ายางมุ้งให้เพิ่นนะคะ แต่ของเราไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับสภาพนะคะ ไม่มีใครดูแล ช่วยดูแลนะคะ เนาะ ภาพรวมก็สิสะงอกสะแงกจังซี่นะคะ สวยเป็นบางต้นนะคะ แต่เฮาก็ดีใจนะคะ แต่เราก็ภูมิใจนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้บ้านเราสวยนะคะ เนาะ สีสันสดใสมาก เราก็ชอบเหมือนกันนะคะ